นี้ก็ เห็ดเป็นเห็ดคอนที่กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ระยะเวลานี่ก็สีสันสวยงามจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าใบไม้เขาก็จะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิพามาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องจ้า นี่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสีฮ้อนสีหนาวกับผ้าเขาออกมาย่างประมาณนี้แหละค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ แต่เขาก็สิเปลี่ยน ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ในป่า ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยหมดแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศของป่านี่แหละค่ะ ก็สิเป็นสีสันคล้ายๆแบบว่าสีเหลืองๆใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยไปหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้องย่างตะหมองเก้าหลายเขาก็สิเบื่อนายเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเปลี่ยนสถานที่มั่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็ไข่อยู่ดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นมีสถานที่แบบนี้เนาะค่ะเนาะธรรมชาติเขาก็สร้างสรรค์ปรุงแต่งมาล่ะค่ะ หมุนเวียนไป ปีหน้าเขาก็ผลิใบออกมาใหม่ ถึงเวลาก็ร่วงก็จะเริ่มร่วงโรยลงสู่พื้นดินอย่างซี่ล่ะค่ะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติล่ะค่ะ เป็นไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลล่ะค่ะ บรรยากาศป่าค่ะเห็นบ่คะ บางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ การสิหาคลิปร่องก็รู้สึกว่าสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า ในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดินสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า ในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดิน แต่ว่าเห็ดชนิดที่ยายรัศมีเคยนำเสนอไปค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็ เห็ดเป็นเห็ดคอนที่กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ในป่า ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยหมดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ในป่า ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยหมดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณแปลงไปตามฤดูกาลแล้วค่ะ บรรยากาศป่าค่ะเห็นบ่คะ บางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ ไปนะ นั่ง ไล่สดมือนั่นล่ะค่ะ ก็สิประมาณนั่นนะคะ เพิ่นก็สิมีป้ายเลือกมากมายเนาะค่ะ ในช่วงไล่แปลงไปตามฤดูกาลแล้วค่ะ บรรยากาศป่าค่ะเห็นบ่คะ บางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ เห็นบ่คะ เขาก็เปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณยากอยู่เนาะค่ะพี่น้องในครีเอเตอร์เฮาเนาะค่ะเบิ่งนะคะสีสันของใบไม้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นสีสันสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ มีป่าแบบนี้ให้เดินเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ แล้วแต่เฮาเลือกเอาเนาะค่ะว่าเลือกสรรว่ามื้อนี้เฮาสิไปย่างป่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเปลี่ยนที่จักน้อยเปลี่ยนสถานที่ในการย่างเนาะค่ะเพื่อสิบ่ให้ เขาเกิดความเบื่อเนาะค่ะ เขาก็สิคือเฮานี่แหละค่ะ ไปมื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณคนเขาก็ชอบออกกำลังกายเนาะค่ะ ก็คือปลาที่แยกรัศมีภาพแต่เขาจะมีคู่เหมือนแบบที่เขากินได้เนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็สิมีจะแบบนี้แหละค่ะ มีแต่ชนิดที่กินบ่ได้เนาะพี่น้องจ้าในช่วงเวลายากอยู่เนาะค่ะพี่น้องในครีเอเตอร์เฮาเนาะค่ะเบิ่งนะคะสีสันของใบไม้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นสีสันสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ในป่า ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยหมดแล้วค่ะพี่น้อง ไปนะ นั่ง ไล่สดมือนั่นล่ะค่ะ ก็สิประมาณนั่นนะคะ เพิ่นก็สิมีป้ายเลือกมากมายเนาะค่ะ ในช่วงไล่เห็นปะคะ เขาก็เปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเห็ดชนิดที่ยายรัศมีเคยนำเสนอไปค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็ เห็ดเป็นเห็ดคอนที่กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ้า ในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดินยากอยู่เนาะค่ะพี่น้องในครีเอเตอร์เฮาเนาะค่ะเบิ่งนะคะสีสันของใบไม้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นสีสันสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ ก็ดีอยู่ค่ะได้พาลูกมาย่าง ได้มีลูกสี่ขาเขาก็ต้องพาเขามาย่างเจ้าของก็ได้มีการแบบว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ การสิหาคลิปร่องก็รู้สึกว่าสิร่วงโรยไปตามกาลเวลามื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณเปลี่ยนที่จักน้อยเปลี่ยนสถานที่ในการย่างเนาะค่ะเพื่อสิบ่ให้ เขาเกิดความเบื่อเนาะค่ะ เขาก็สิคือเฮานี่แหละค่ะ ไปนะ นั่ง ไล่สดมือนั่นล่ะค่ะ ก็สิประมาณนั่นนะคะ เพิ่นก็สิมีป้ายเลือกมากมายเนาะค่ะ ในช่วงไล่ไปนะ นั่ง ไล่สดมือนั่นล่ะค่ะ ก็สิประมาณนั่นนะคะ เพิ่นก็สิมีป้ายเลือกมากมายเนาะค่ะ ในช่วงไล่ แต่ว่าเห็ดชนิดที่ยายรัศมีเคยนำเสนอไปค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็ เห็ดเป็นเห็ดคอนที่กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลละค่ะ บรรยากาศป่าค่ะ เห็นบ่คะ บางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ ธรรมชาติเขาก็สร้างสรรค์ปรุงแต่งมาละค่ะ หมุนเวียนไป ปีหน้าเขาก็ผลิใบออกมาใหม่ ถึงเวลาก็รูปไปนะนั่งไลฟ์สดมื้อนั่นล่ะค่ะก็สิประมาณนั่นนะคะ เพิ่นก็สิมีป้ายเลือกมากมายเนาะค่ะ ในช่วงระยางตะหมองเก้าหลายเขาก็สิเบื่อหน่ายเนาะค่ะเฮาก็ต้องเปลี่ยนสถานที่มั่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็ไคอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีสถานที่แบบนี้เนาะค่ะเนาะได้ออกกำลังกายไปในโตนำเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ได้ประโยชน์ด้วยเนาะค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอย่างน้อยๆก็ต้องออกย่าง พี่น้องยายรัศมีก็คือเก่าค่ะ พาลูกมาเดินค่ะ เดินออกกำลังกายเนาะพี่น้องจ้าได้ออกกำลังกายไปในโตนำเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ได้ประโยชน์ด้วยเนาะค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอย่างน้อยๆก็ต้องออกย่างเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ้าในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดินแต่เขาจะมีคู่เหมือนแบบที่เขากินได้เนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็สิมีจะแบบนี้แหละค่ะ มีแต่ชนิดที่กินบ่ได้เนาะพี่น้องจ้าในช่วงเวลาธรรมชาติเขาก็สร้างสรรค์ปรุงแต่งมาละค่ะ หมุนเวียนไป ปีหน้าเขาก็ผลิใบออกมาใหม่ ถึงเวลาก็ร่วงก็จะเริ่มร่วงโรยลงสู่พื้นดินอย่างซี่ละค่ะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติละค่ะ เป็นไปตามธรรมชาติเนาะค่ะถ้าสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ้าในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดิน ก็ดีอยู่ค่ะ ได้พาลูกมาย่างได้มีลูกสี่ขาเฮาก็ต้องพาเขามาย่างเจ้าของก็ได้มีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลละค่ะ บรรยากาศป่าค่ะ เห็นบ่คะบางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ มื้อละ1 ชั่วโมงเนาะค่ะ ในการพาเขาออกมาเดินประมาณออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะในป่า ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยหมดแล้วค่ะพี่น้องระยะเวลานี่ก็สิสีสันสวยงามจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าใบไม้เขาก็จะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิพามาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องจ้า มีป่าแบบนี้ให้เดินเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ แล้วแต่เฮาเลือกเอาเนาะค่ะ ว่าเลือกสรรว่ามื้อนี้เฮาสิไปย่างป่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า ในการที่เฮามาเดินออกกำลังกายค่ะ พาลูกมาเดินร่วงโรยไปตามกาลเวลา ย่างแต่หม่องเก่าหลายเขาก็สิเบื่อหน่ายเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเปลี่ยนสถานที่มั่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็ไคอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีสถานที่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศของป่านี่แหละค่ะ ก็สิเป็นสีสันคล้ายๆแบบว่าสีเหลืองๆ ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงโรยไปหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลแล้วค่ะ บรรยากาศป่าค่ะ เห็นบ่คะ บางอันก็สิร่วงโรยบ่มีใบแล้วค่ะ คนเขาก็ชอบออกกำลังกายเนาะค่ะ ก็คือป่าที่ยายรัศมีพาไปนะ นั่งไลฟ์สดมื้อนั่นล่ะค่ะ ก็สิประมาณนั้น